ตำบักหุ่งครับมื้อนี้ตำบักหุ่ง เมนูตำบักหุ่งกับกะสิก้อยกุ้งน้ำ ก้อยกุ้งสู้กินครับมื้อนี้ เริ่มจากตำบักหุ่งก่อนครับมื้อนี้ครับ <laughs> โอ้ยสากกันเลยสากอีเมียคกหน่อยม่วนอีเมียคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย มา ตำบักพริกแล้วล่ะครับบ่ยากบักเขียเคียครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ผู้ใดมักกินก็ใส่ลงไปมักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย
เอกสารมันเป็นยังไง
บักเขียเคียครับบักเขียเคีย บักนาวครับ นาว ปลาแดกครับขาดไปเลยปลาแดกพี่น้อง
หนูส่งไปเมื่อคืน
ผงนัวครับ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่บ่หลายครับใส่น้อยกับพ่อ
อีกวันสองวันก็จะกลับนั่นแหละ
อันนี้ใส่บ่ได้อันนี้มันจะก้อยกุ้ง <laughs> น้ำตาลครับพี่น้องน้อยนึง
ฉัน
ครับผม เคียง น้ำปลาน้อยนึง ครับผมอีกน้อยนึงนั่น หัวกุ้งเขาจะถิ่มพี่น้องหัวกุ้ง หัวกุ้งเขาทอด สุดยอดเลย เมื่อได้ที่แล้ว บักฮวง ใส่ลงไปพี่น้อง กับกุ้งใส่ลงไป ครับผม ซิมครับ
แค่นี้แหละค่ะ
เลือกครับ น้อยเดียว นะครับตำบักหุ่งกุ้งสดครับพี่น้อง หนึ่งเมนู เสร็จแล้วครับ เมนูต่อไปก้อยกุ้งครับก้อยกุ้ง อันนี้ซี่โครงหมูทอดครับผม หัวมันจะถิ่มแต่หัวมันแซ่บไปเรื่อยหัวมันนี่มันครับ ใบเลื่อยครับ มันใกล้ๆครับ ใบเลื่อย หั่นเลยครับ หอมจี้ครับ หั่นเลยครับ นาว วิธีปรุงครับบัดนี้ เบิ่งนะครับเด้อ ก้อยกุ้งพริกป่น ผงนัวครับ น้ำปลาแดกจักหน่อย น้ำปลาครับ มะนาวครับ ลูกโดดน้ำแน่ ครับผม ลงไปเลยครับ ขาดเมื่อไหร่มันข้าวคั่ว คั่วเองนะครับมันยังหอมพี่น้องข้าวคั่ว หอม หอมปะหอมอยู่นะ อันนี้หอย ดุยบางเนี่ยเนาะ หน้าตาออกมาแบบนี้แล้วพี่น้อง ชิมครับ พี่น้องครับ ให้กินง่ายครับพี่น้องไม่อยู่แล้วกินมาเท่าครับสวัสดีครับ